รบกวนแลกบัตรด้วยครับ
ฉันบอกว่าฉันไม่แลกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
ไอ้ยามคนไหนมันทำลูกบอกแม่เดี๋ยวนี้เลย
คนนี้แล้วค่ะแม่ไล่มันออกเลยค่ะ
สวัสดีครับ คุณยาผู้จัดการใหญ่
ครับ นี่ครับ
มาใหม่เหรอคะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ครับ ผมเป็นรปภ.มาใหม่ครับเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก
ระวังตัวให้ดีนะคะ ยามคนเก่าถูกไล่ออกก็เพราะครอบครัวผู้จัดการนี่แหละค่ะ
โดนไล่ออกเพราะครอบครัวของผู้จัดการ
ไม่พูดดีกว่าค่ะ ฉันขอตัวขึ้นตึกก่อนนะคะ
สวัสดีครับจุดรักษาความปลอดภัยครับ อ๋อ พี่ที่โทรมาเมื่อตอนเช้าใช่ไหมครับ ผมต้องขอโทษจริงนะครับตอนนี้ผมออกจากจุดตรงที่ผมทำงานไม่ได้อะครับ ยังไม่ได้ไปดูให้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าเป็นช่วงพักกลางวันเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับว่าของอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ได้ครับได้ครับต้องขอประทานโทษด้วยนะครับอ่ะพี่เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับอ่ะคุณครับคุณครับ
มีอะไร
คุณจะไปไหนครับ
ฉันมาสมัครงาน
อ๋อถ้าเกิดว่าจะขึ้นตึกเนี่ยครับต้องแลกบัตรนะครับ
ฉันไม่แลก แกรู้ไหมว่าฉันเป็นลูกใคร
ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกใครก็ตามถ้าจะขึ้นตึกนี้ต้องแลกบัตรทุกคนครับ
ฉันบอกว่าฉันไม่แลกไง อยากเจอดีเหรอ
นี่คุณตบผมทำไมอะครับ
ก็ตบสั่งสอนแกไง ไอ้ยามกระจอก ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ไม่รู้ว่าฉันเป็นใครแล้วยังจะอวดดีอีก ให้ฉันแลกบัตรอยู่นั่นแหละ ไอ้ปัญญาอ่อน
นี่ผมไม่ได้อวดดีนะครับผมแค่ทำตามหน้าที่
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่แลก ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือยังไง ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ ฉันคุณฮันนี่ เป็นลูกสาวของแม่ยาผู้จัดการใหญ่ของที่นี่
ลูกสาวของคุณยาผู้จัดการที่นี่เหรอครับ
อันนะอึ้งรู้แล้วอึ้งไปเลยละสิ ทีนี้ หลบไปฉันจะขึ้น
คุณครับ ยังไงก็ตามอะครับขอความกรุณาช่วยแลกบัตรก่อนได้ไหมครับ
ฉันบอกว่าฉันไม่แลกไง นี่น่ารำคาญ เอะอะก็ให้แลกบัตรอยู่นั่นแหละ แกรู้ไหมว่ายามคนที่แล้วเนี่ยที่ถูกไล่ออกไปก็เป็นเพราะฝีมือของแม่ฉันเอง แม่ฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำให้ฉันหรือแม่ไม่พอใจแล้วก็แม่ฉันจัดการหมดแหละ หลบไป
ผมหลบไม่ได้จริงๆครับยังไงคุณจะขึ้นตึกคุณก็ต้องแลกบัตรจริงๆครับ
ก็ได้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ฉันโทรหาแม่ฉันก่อน ฮัลโหลค่ะแม่
จ้าฮันนี่มาถึงหรือยังอะลูก
หนูมาถึงตั้งนานแล้วค่ะ แต่ไอ้ยามข้างล่างเนี่ยไม่ยอมให้หนูขึ้นไป
ไอ้ยามมันทำแบบนั้นเหรอลูกแล้วลูกบอกมันไปหรือยังว่าลูกอะเป็นลูกของแม่ซึ่งเป็นผู้จัดการใหญ่ที่นี่
หนูบอกมันไปแล้วค่ะแม่ แต่ไอ้ยามเนี่ยมันโง่ แยกแยะไม่ออก แม่ลงมาจัดการให้หนูหน่อยค่ะ
ได้เดี๋ยวแม่ลงไป นี่ถือเป็นการสั่งสอนที่แกทำกับลูกสาวฉัน ตอนที่แกเข้ามาสมัครงานน่ะแกก็น่าจะเห็นรูปฉันบนบอร์ดแล้วนะว่าฉันเป็นใคร
เห็นครับ ผู้จัดการใหญ่
อ่ะ รู้แล้วก็ดี แกจะได้ปรับปรุงตัวสมัย และแกก็จำไว้ด้วยนะที่แกมีงานทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่าฉันน่ะให้ฝ่ายบุคคลน่ะรับแกเข้าทำงาน ถ้าขืนแกยังสมองหมาปัญญาควายอยู่แบบนี้แล้วก็แกจะต้องโดนไล่ออกเหมือนยามคนเก่าๆ
ใช่ค่ะคุณแม่ บอกมันให้เอาบุญว่ายามคนก่อนๆเนี่ยที่โดนไล่ออกก็เป็นเพราะฝีมือของแม่ คุณแม่คะ เราไปกันเถอะค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปปริ้นเอกสารเพิ่มเติมส่งให้ฝ่ายบุคคลอีก ยังไงแม่ฝากหนูเข้าทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ ขอเงินเดือนเยอะๆด้วยนะ
โอ้ยได้อยู่แล้วล่ะจ้ะลูกนั่นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหม หนูอยากจะทำแผนกไหนเนี่ยก็ไปเลือกได้เลยเดี๋ยวแม่เนี่ยจะจูงมือหนูเนี่ยไปให้ถึงหัวหน้าแผนกนั้นเลยจ้า
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะลูก หลบไป เข้าตรงนี้เลยลูกเข้าเลยค่ะมาลูกมา
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล อ่ะ วางไปซะละ สวัสดีครับ แลกบัตรนะครับ
ยังรอดอยู่เหรอคะ
สวัสดีครับ จะไปไหนครับ
จะเข้าไปข้างในครับ
ถ้าจะเข้าไปข้างในเนี่ยแลกบัตรก่อนนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่แลกอะครับ
ถ้าไม่แลกขึ้นไปไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นนโยบายรักษาความปลอดภัยครับ
คุณนี่ ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆเลยนะครับ นี่ครับบัตรผม
คุณวังผามหานครขจรศักดิ์ ชื่อยาวเหมือนชื่อเจ้าของบริษัทเลย คุณวังผาเจ้าของบริษัทสวัสดีครับ
ทำตัวตามสบายเลยครับ
ครับ
เมื่อวานเนี่ย ผมเป็นคนโทรหาคุณเองนะ
อ๋อ ผู้ชายคนเมื่อวาน ที่ให้ผมช่วยหาของ อ๋อผมเจอแล้วครับ คุณให้ผมช่วยหากุญแจใช่ไหมครับ
ขอบใจมาก งั้นเดี๋ยววันนี้นายถอดชุดแล้วกลับบ้านได้เลยนะ
คุณวังผาจะไล่ผมออกเหรอครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมขอโทษนะครับ
ขอโทษฉันเรื่องอะไร
ก็ขอโทษเรื่องอ๋อที่คุณวังผาจะให้ผมแลกบัตรนะครับ
เรื่องนี้นายทำถูกแล้วใครที่จะเข้าตึกเนี้ยก็ต้องแลกบัตรทุกคนแหละ
แล้วคุณวังผาจะไล่ผมกลับบ้านทำไมอะครับ
ใครบอกว่าฉันจะไล่นายออก ฉันแค่อยากจะให้นายเนี่ยพักงาน1 วัน และฉันน่ะอยากจะปลอมตัวเป็นยามแทนนาย
ปลอมตัวเป็นยามแทนผม
ใช่ เมื่อวานตอนที่นายวางโทรศัพท์ทิ้งไว้ที่โต๊ะ ฉันได้ยินทุกอย่างหมดแล้วนะ
สวัสดีครับจุดรักษาความปลอดภัยครับ
ฮัลโหลครับ คุณครับผมคือคนที่โทรมาเมื่อเช้านะครับแล้วก็ฝากให้คุณหาของให้หน่อยนะครับ กุญแจนะครับ เจอยังครับ
อ๋อ พี่ที่โทรมาเมื่อตอนเช้าใช่ไหมครับ ผมต้องขอโทษจริงนะครับตอนนี้ผมออกจากจุดตรงที่ผมทำงานไม่ได้อะครับ ยังไม่ได้ไปดูให้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าเป็นช่วงพักกลางวันเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับว่าของอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ได้ครับได้ครับต้องขอประทานโทษด้วยนะครับอ่ะพี่เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับอ่ะคุณครับคุณครับ ถ้าเกิดว่าจะขึ้นตึกเนี่ยครับต้องแลกบัตรนะครับ
ฉันไม่แลก แกรู้ไหมว่าฉันเป็นลูกใคร
ถ้าขืนแกยังสมองหมาปัญญาควายอยู่แบบนี้แล้วก็ แกจะต้องโดนไล่ออกเหมือนยามคนเก่าๆ
นี่ คุณยาผู้จัดการใหญ่กับลูกสาวนิสัยแย่ขนาดนี้เลยเนี่ย ต้องจัดการละ
แต่คุณวังผาครับ คุณวังผาจะทำแบบนี้มันจะดีเหรอครับคุณวังผาเป็นถึงเจ้าของบริษัทจะมาใส่ชุดยามปลอมตัวเป็นยามผมว่ามันไม่เหมาะนะครับ
เอานะเชื่อฉันเถอะนายถอดชุดเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปพักผ่อนได้แล้ว เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงเนี้ยฉันให้คนโทรตามนายเอง
รับทราบครับ
เยี่ยม ชุดยามนี่มันก็หล่อดีเหมือนกันนะ คุณครับ คุณเดี๋ยวก่อนครับ
อะไร
รบกวนแลกบัตรด้วยครับ
ฉันไม่แลก ยามที่นี่มันเป็นอะไรกันนะกันหนาฮะ เอะอะก็จะให้แลกแต่บัตร โห คงเป็นยามใหม่ละสิ ยามคนเมื่อวานเนี่ย ก็คงจะถูกแม่ฉันไล่ออกไปแล้วใช่ไหม แกถึงได้มาทำงานแทน
ใช่ครับ ผมเป็นยามใหม่ครับ รบกวนแลกบัตรด้วยครับ
ฉันบอกว่าฉันไม่แลก ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ รู้ไหมว่าฉันลูกใคร
คุณจะเป็นลูกใครคุณก็ต้องแลกบัตรครับไม่มีใครมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นครับ
อวดดีนะ เจ็บเจ็บ นี่แกทำอะไรอ่ะ ฉันเจ็บนะ
และที่คุณตบหน้าคนอื่นเนี่ย ไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะเจ็บบ้างเหรอครับ
นี่ แกเป็นใครเนี่ยฮะ ถึงกล้ามาพูดกับฉันแบบนี้ ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะโทรบอกแม่ฉันให้ไล่แกออกตอนนี้เลย
ลูกแง่
ฮัลโหลแม่คะ ไอ้ยามตรงข้างล่างอะค่ะ มันบีบมือฮันนี่ ฮันนี่เจ็บไปหมดแล้วอะค่ะ
ฮะ ไอ้ยามเนี่ยนะมันกล้าทำร้ายลูกแม่
ใช่ค่ะ แม่ลงมาช่วยหนูแล้วก็ไล่มันออกตอนนี้เลยค่ะ
ได้รออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวแม่จะลงไปเดี๋ยวนี้
โดนไล่ออกแน่
เดี๋ยวก็รู้ครับ ว่าใครจะโดนไล่ออกกันแน่
แม่ มาแล้ว เร็วๆ
โอ้ยเจ็บตรงไหนบ้างลูกไหนไหน
เจ็บแขนไปหมดเลยค่ะ
โอ้โหไหนไอ้ยามคนไหนมันทำลูกบอกแม่เดี๋ยวนี้เลย
คนนี้แหละค่ะแม่ ไล่มันออกเลยค่ะ
หันหน้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ยามฉันจะไล่แกออก
สวัสดีครับ คุณยาผู้จัดการใหญ่
แย่แล้วลูกเราแย่แล้ว
แย่เลยค่ะแม่ ไล่มันออกเลยค่ะยามคนนี้แหละค่ะ
ไล่ไม่ได้
ทำไมล่ะคะแม่
เขาไม่ใช่ยาม
ไม่ใช่ยาม แล้วมันเป็นใคร
เขาคือ
ใคร ใคร
เจ้าของบริษัท
ฮะ เจ้าของบริษัท
รู้แล้วเนี่ยก็รีบออกไปได้แล้ว ผมไล่คุณออก
อะ ไล่ฉันออก
แม่โดนไล่ออก
เออรู้แล้วได้ยิน
และอย่างนะ พวกคุณสองคนโดนตำรวจจับแน่ ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น ผมมีคลิปหลักฐานจากกล้องวงจรปิด และตอนนี้ผมแจ้งตำรวจไปแล้วด้วย พอตำรวจมาเนี่ย พวกคุณสองคนเจอดีแน่
โอ้